เอาละครับ มาลองย้อนเวลากันสักครู่ จำได้ไหม เสียงลูกแก้วกระทบกัน กริ๊ง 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 เสียงใส ๆ ที่ดังอยู่ในความทรงจำ ผมว่าหลายคนคงเคยเล่นดีดลูกแก้ว สมัยก่อนลูกแก้วคือสมบัติล้ำค่า ใครมีลูกแก้วลายสวยๆ นี่เท่สุดๆ เลยนะ กติกาการเล่นก็ง่ายๆ แค่ดีดให้โดนลูกแก้วของเพื่อน ใครแม่นกว่า ใครเก่งกว่าก็ชนะไป แต่รู้ไหม นอกจากความสนุกแล้ว การเล่นลูกแก้วยังสอนอะไรเราหลายอย่าง สอนเรื่องการวางแผน การตัดสินใจ การควบคุมสติ และที่สำคัญ สอนเรื่องน้ำใจนักกีฬา แพ้ชนะก็คือเพื่อนกัน ลูกแก้วแต่ละลูกไม่ได้มีแค่สีสันสวยงาม แต่มันยังสะท้อนถึงความสุข ความสนุก และมิตรภาพในวัยเด็กของเราด้วย บางทีเสียงลูกแก้วกระทบกัน อาจเป็นเสียงของความสุขที่เรียบง่ายที่สุดที่เราเคยมี ถ้าเธอเคยมีลูกแก้วลายสวยๆ หรือมีเรื่องราวสนุกๆ เกี่ยวกับการเล่นลูกแก้ว มาเล่าให้ผมฟังบ้างนะ ผมอยากฟังเรื่องราวของเธอ